กำหนดให้ผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่แต่ละคนจะมีคะแนนความประพฤติคนละ สิบสอง คะแนน ไม่ว่าผู้นั้นจะได้รับใบอนุญาตขับขี่ชนิดไหนก็ตาม ถ้าทำผิดกฎจราจรในข้อหาที่ระบุจะโดนตัดคะแนนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขอ้าวตื่นเต้นอยากรู้ตัดยังไงอ่ะตัดคะแนนมี ยี่สิบ ฐานความผิดจะถูกตัดคะแนนเมื่อผิดทันทีตัดหนึ่งคะแนนคืออะไร ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่ใส่หมวกกันน็อก ไม่คาดเข็มขัดขับรถเร็วขับรถบนทางเท้า ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถประมาทหวาดเสียว ขับรถไม่ติดป้ายทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงปิดบังไม่ติดป้ายภาษี ตัดหนึ่งคะแนน เบาไปนะ ตัดสองคะแนนยังไง คุณจะถูกตัดสองคะแนนเมื่อ ฝ่าฝืนไฟจราจร ขับย้อนศร ขับรถระหว่างที่คุณถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบขับขี่ยังจะขับรถโดนสองคะแนน ตัดสามคะแนน เมื่อขับรถในขณะหย่อนความสามารถแปลว่าอะไร ขับรถผิดวิสัย คนขับรถธรรมดา ขับรถชนแล้วหนี ตัดสามคะแนน สมรรถภาพทางเพศไม่เกี่ยว เกี่ยวเหรอ คุณไม่ได้ใช้อะไร คุณใช้มือจับเกียร์นะคะ <laughs> ตัดสี่คะแนน เมื่อเมาแล้วขับ เสพยาแล้วขับ แข่งรถในทางโดยไม่รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงสวัสดิภาพผู้อื่นตัดสี่คะแนน ค้างชำระหนึ่งใบสั่งตัดหนึ่งคะแนน ตัดจนเหลือศูนย์คะแนนแล้ว ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้น ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นเวลา เก้าสิบ วัน แค่นี้เองเหรอ ห้ามขับรถสามเดือน จะมีหนังสือแจ้งคำสั่งมา และถ้าคุณยังจะฝ่าฝืนอีกนะ โดนตัดแต้มจนเหลือศูนย์แล้ว ห้ามขับรถ เก้าสิบ วัน คุณยังฝืนออกมาขับ ทีนี้คุณจะมีโทษหนักขึ้น จำคุกไม่เกินสามเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าคุณถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่สาม ภายในสามปี ก็อาจจะถูกสั่งพักใช้ใบขับขี่มากกว่า เก้าสิบ วัน คุณมีสิทธิ์แค่สี่ชีวิตเท่านั้น เหมือนเกม สี่รอบเท่านั้น ทีนี้คือเพิกถอนใบอนุญาตแล้วจ้ะ สามารถตรวจสอบคะแนนใบสั่งได้ที่ที่เว็บไซต์ e-ticket พี ที เอ็ม หรือแอปพลิเคชันขับดี ชำระค่าปรับได้ที่แอปเป๋าตังแล้วนะเธอ พอแล้ว อ่านแบบพอเพียง เดี๋ยวค่อยไปอ่านตรงนู้น ใช่ เพราะว่าเบรกสุดท้ายเรายังมีเวลาที่จะอ่านตอนที่เขาอ่านย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ เราไม่ควรที่จะช้า เราไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำนี่วันนี้เรามีตะกร้า Survival ของอลิซาเบธนี่มีตะกร้า เรามีอะไรในนี้บ้าง เรามีน้ำดื่ม เรามีอุ๊ยมองไม่เห็น เรามีที่ชาร์จแบต เรามีถุงปังเรามีถั่วเผื่อเราหิว สเปรย์ อุ้ย เรามีเรามีคุณผู้ชมมาดูด้วย แล้วเราก็มี iPad เพราะว่าช่วงระหว่างเบรกเราจะต้องนั่งแปล Miss Universe
อืมพอแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีเวลาทำเลยค่ะเนี่ยข้อมูลเยอะมากค่ะ
มีตะกร้า
ใช่ เรารู้สึกว่าตะกร้าน่ารักเวลาเราไปถึงช่อง
คุณรันดาว แล้วก็สิบแปด
เราจะได้ขอบคุณค่ะ เราจะได้วางข้างๆได้เลย อยากให้ดูว่าวันนี้ใส่รองเท้าอะไรมา อุ้ยกล้องเบี้ยว เธออยากเห็นไหมว่าฉันใส่รองเท้าอะไรมา ฉันใส่รองเท้าทำสวนมา ทำไงให้ดูแบบ เห็นไหม ฉันรีบมากเมื่อเช้า แล้วฉันก็คือใส่ไปโรงเรียน เขินมาก รองเท้าดูไม่ดีเลย แต่ก็ถ้าจะย้อนกลับไปก็คือรถติดมาก